ไปท่านผู้ชม ขับรถเล่นสักหน่อย พาลูกไปซื้อพิซซ่าจ้ะท่านผู้ชม พิซซ่าในหมู่บ้านนะคะ เอาไปเลยทางโน้นนะ เฟลิเซีย ติดต่อ แฟรงก์เฟิร์ต แดดดีมากเลยจ้ะท่านผู้ชมวันนี้ ไปเลยจ้า ไปเลย Kan se ละกัน Sen se อ๋อ สุดอี Man kan se, sen man kan se begravning. พาลูกมาเอาพิซซ่าอีกแล้วท่านผู้ชม ซื้อพิซซ่า ซื้ออันอิหยังก็กะบับนั่นแหละ กะบับกับอันพิซซ่ามันอยู่ร้านเดียวกันเนาะจ้ะเนาะ อันร้านพิซซ่าอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนี่ล่ะจ้ะ หมู่บ้านนี่ล่ะ ก็เลยมาเอา สั่งไว้แล้วอยู่บ้าน โทรสั่งเขาเฮ็ดไว้ให้ละ เฮาได้เวลาเฮาก็ขับรถมาเอาเนาะจ้ะเนาะ ลงรถบ่ได้ เพราะว่าตรงนี้เขาบ่ให้จอดจ้ะ แต่เฮานั่งอยู่แป๊บหนึ่งได้อยู่จ้ะ ถ่ายหิมะให้เบิ่งก่อนหิมะจะเบิดจ้ะท่านผู้ชม หิมะใกล้จะหมดแล้ว หน้าบ้านยายย่ายังเต็มอยู่เลย อันนี้ต้นแอปเปิลนะจ๊ะ บ่ทันได้ป่งยอดป่งใบอยู่จ้ะ อันที่ห้อยลงมาหั่นก็อันแบบว่าอันอาหารให้นกน้อยมันมากินเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้เงียบแท้บุ นกน้อยบ่มาเลยจ้ะ ถุงอันดินเด้อจ้ะ ซื้อดินมาไว้อันปลูกผักจ้ะ ถุงดินจ้ะ จะพาอันขับรถอันพาลูกไปซื้ออันพิซซ่า ร้านพิซซ่าน้อยๆ อยู่ในบ้านนี่ล่ะจ้ะ เออ อยู่หมู่บ้านนี่ล่ะจ้ะ แต่ลูกเพิ่นจะเอากะบับมื้อนี้ <laughs> ร้านกะบับกับอันพิซซ่ามันอันเดียวกันเนาะจ้ะ อยู่ร้านเดียวกัน ไปจ้ะ ไปกันเลยจ้ะ